อันนี้เป็นสายตัวใหม่ที่สั่งมา จะมีสีแดง สีเขียวนะครับ สีแดง สีเขียว สีฟ้านะครับ สีบลูก็คือสีฟ้านี่เอง แล้วก็สีดำ ซึ่งออกสีเทานี่แหละดำๆนะครับ สายของมันเนี่ยจะเป็นตัว L B N C นะครับ ตัว L B N C ที่เราใช้กันโดยปกติทั่วไปกับกล้องเนี่ย ปกติแล้วที่ผมขายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมทำจะเป็น L สองจุดห้า ของตัวคานาเล่ และก็ยาวประมาณสัก เจ็ดสิบ เซน หกสิบ เซน ตัวนี้ก็มีในท้องตลาดนะครับ อาจจะมีการทำกันเอง แล้วก็อันนี้ก็ทนนะ อันนี้มันก็เป็นหัวที่เราเรียกว่ามีการแคมป์แล้วก็ใส่วูด แต่ข้อดีก็แตกต่างของตัว SHAPE ตัวนี้คือมันเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กเนี่ยช่วยได้แน่นอนเวลาเราใส่อยู่บน gimbal นะครับ กล้องที่อยู่บน gimbal เนี่ยถ้าเกิดด้านหลังมันออกตรงเนี่ยมันจะแข็งนะ อันนี้สมมติว่าสายตรงด้านหลังเวลามันออกตรงมันจะแข็งถูกไหม แต่นี่มันเป็นตัว L เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอยู่บน gimbal แล้วมันจะไม่ชนนะครับ หกสิบ เซน ก็ถ้าถือว่าจากกล้องไปจอมอนิเตอร์ก็ถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมและก็ถูกต้องนะครับ ซึ่งสีเรามีสีให้เลือกมากมายเลยสีฟ้าน้ำเงิน สีเขียว สีแดงนะครับ นี่ก็สีแดงแล้วก็มีสีอีกสีสีดำนะครับ ซึ่งครบทั้งสี่สี ระยะที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยเป็น หกสิบ เซน ถือว่าเป็นระยะมาตรฐานนะครับ ที่นิยมใช้กันก็คือ หกสิบ เซน อันนั้นเรามาดูที่กล้องกันนิดนึง กล้องปกติมันจะเป็นแบบนี้ ถูกไหมหัวด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นหัว บี เอ็น ซี จะกล้องอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราต่อสายไปแล้วเนี่ย มันจะโผล่มาด้านหลังแบบนี้ นี่ มันจะโผล่มาด้านหลังแบบนี้ ซึ่งมันกินพื้นที่ด้านหลังนะครับ ถ้าอยู่บน gimbal เนี่ยลำบากแน่นอน เพราะตรงนี้คือระยะที่กล้องมันทิ้ว อันนี้สมมติว่าเราเป็น block type นะ กล้อง block type พวก RED หรือว่า บี เอช วัน เอส หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น เอช ดี เอช ดี ไอ out หรือกล้อง RED ที่อยู่บน Ronin gimbal อะไรก็แล้วแต่นะครับ กล้อง ARRI Mini ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้หัวที่เป็นหัว L แบบเนี้ย นี่เป็นหัว L ผมหยิบสีให้เห็นชัดเจนก็คือสีแดงแล้วกัน เนี่ยมันจะลงแบบนี้นะครับ มันจะลงล่าง แล้วเราก็ขึ้นบนก็ได้นะครับ ขึ้นบนได้ลงล่างได้นะครับ ซึ่งก็หมุนตรงนี้ได้ ซึ่งสายมันจะไม่ไปเกะกะด้านหลังนะครับ อันนี้คือหัว L แล้วก็ของเขาเนี่ยเป็นหัว L ที่เป็น บี เอ็น ซี นะครับ ของ SHAPE เนี่ยของแคนาดา มันไม่ได้เป็นแบบบัตรกีตรงนี้เข้ามาแบบของที่เราทำกัน สองจุดสายเล็กๆปกตินะ อันนี้มันหล่อมาเลยนะครับ หล่อมาจากโรงงาน เนี่ยครับ แล้วก็เป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ ถามว่าแข็งแรงไหม มันไม่หลุดหรอก ถ้ามันพังก็คือตัวนี้ขาดนะครับ ตัวนี้ขาดสัญญาณมันก็ อาจจะหลุดไปแต่หล่อตรงเนี้ยพลาสติกสีดำเนี่ยมันถอดออกไม่ได้นะมันหล่อแล้วก็มันแคมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับหัวก็เป็น บี เอ็น ซี แอล ทั้งสองด้านนะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วใครสนใจก็มาเลือกกันได้นะครับว่าตัวเองจะใช้สีอะไรแต่ถ้าเกิดยัง happy ที่จะใช้ตัว สองจุดห้า แบบเดิมก็เส้นนี้จะเป็น L สองจุดห้า นะครับ L สองจุดห้า อันนั้นเรามาเทียบขนาดกันระหว่าง L สองจุดห้า กับตัวนี้นี่ขนาดต่างกันเลยเห็นชัดเจนนะอันนี้ นะสายแล้วก็ตัวนี้นิ่มกว่านะครับนี่นิ่มกว่าอันนี้จะแข็งกว่าถ้าอยู่บน gimbal ตัวนี้สะดวกแน่นอนสายของตัว SHAPE เพราะว่าอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยสายมันจะแข็งถ้าเกิดอยู่บน gimbal ด้านหลังเนี่ยมันจะโค้งไม่ได้นะครับซึ่งสายพวกนี้เนี่ยเส้นก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะมันมี สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับหรือว่าเราเรียกว่า สามสิบ เซน หกสิบ เซนแล้วกันตัวที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็น หกสิบ เซนนะครับหกสิบ เซนเป็นตัว L ทั้งสองด้านมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีขอบคุณครับไปแล้วครับอ่ะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ตัวใหม่สำหรับใครที่ใช้ อาร์ เอส อยู่แล้วอยากจะไม่ใช้ด้ามมัน เพิ่งเข้ามาไปแล้วครับ